ร้องได้นะครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้าน้าอาทั้งหลายด้วย วันนี้มากันทุกเพศทุกวัยเนาะเด็กๆก็มานะคนชรุ่นคนชราก็มานะครับที่วัดช่องลมแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับพวกเรามาตลอดนะครับแล้วก็เป็นใจกลางของท่าฉลอมด้วยนะครับผมเอาล่ะ วันนี้อย่างที่บอกไปว่ามีเพลงมาฝากเยอะมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้อย่างที่บอกไปว่าหลายคนไม่เคยเจอผมเลยผมเองก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสมาที่นี่ก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมกับทุกคนที่นี่รับเป็นลูกเป็นหลานสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยวันนี้ก็มีผลงานรายการสี่โพธิ์ดำเคยดูป่ะฮะ จริงป่ะ รายการก็ดีนะ เป็นรายการที่รวบรวมพิธีกรที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยไว้นะครับผมใครที่ สายฮาๆหน่อยก็น้องตั้มนะครับแล้วก็ใครที่ร้องเพลงแบบทรงพลังก็พี่แก้มนะครับหรือว่าใครที่แบบว่า แบบว่าสายแบบกินเก่งหน่อยก็น้องโดมนะครับผมแต่ว่าสายหล่อนี่ต้องเป็นผมคนเดียวนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะฮะ เอาเลยครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้ วัยรุ่นทุกคนอยากฟังอะไรนะ น้ำตาแสงใต้เดี๋ยวได้ฟังเดี๋ยวได้ฟังรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับเพลงต่อไป มอบให้กับวัยรุ่นก่อนนะครับวัยรุ่นน่าจะร้องตามกันได้แล้วก็เป็นเพลงที่ ดังมากๆนะครับเรียกได้ว่าใครที่ร้องไม่ได้นี่คือเชยมากๆขัดใจครับผม รีบดังอ่ะร้องตามได้ด้วยร้องให้ดังๆเลยนะ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตากันมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไปว่าไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจคิดไปไกลอยากที่จะคืนกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียวไม่คิดว่ามีใคร แล้ว No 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 ขอดูมือสวยๆได้ป่ะครับข้างล่างด้วย นะครับผมข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับผม มา มีความสุขสดชื่นลมเย็นๆในวันนี้ กับเพลงสบายๆชิลๆนะครับผม แต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะไปกลับลาจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ตาลงแล้วหันหลังกลับ บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะไปกลับลาจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คงตาลงแล้วหันหลังกลับ บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ขอบคุณมากครับผม สำหรับเสียงปรบมือ และรอยยิ้มหวานๆที่ส่งมาให้ผม Thank you very much.